สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีติดตั้ง Custom Firmware Knulli ทำได้ทั้ง Trimui Brick และ Trimui Smart Pro เลยนะครับ ขั้นตอนการทำเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ ถอด micro เอส ดี card ออกมา นำการ์ดไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ บนคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เราไปที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่อง description นะครับ แล้วไปที่ Release คลิกเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ จะมีรุ่นของเครื่องเกมอยู่ ถ้าใช้ Trimui Smart Pro ก็โหลดอันนี้ ถ้าใช้ Trimui Brick ก็โหลดอันนี้นะครับ มันคนละตัวกันนะ อย่าโหลดผิด ในคลิปนี้ผมจะทำกับ Trimui Brick ผมก็จะโหลดอันล่าง ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อย แตกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ จะเป็น dot image จากนั้นก็ใช้โปรแกรมเขียนไฟล์ image ลงการ์ด สำหรับในคลิปนี้ผมจะใช้ Balena Etcher นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะ ใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดได้ที่เว็บนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วใน Balena Etcher นะครับ ก็คลิกที่ Flash from File แล้วก็เลือกไฟล์ image ที่เมื่อกี้เราแตกออกมานะครับ คลิกที่ปุ่ม Select Target เลือกไปที่ เอส ดี card ของเรานะครับ อย่าเลือกผิดนะ เลือกใส่ hard drive นี่งานเข้าเลย นี่นะครับ แล้วเลือก Select ปึ๊บ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Flash ได้เลยครับ ถ้ามีแจ้งเตือนแบบนี้ก็คลิก yes ไป จากนั้นก็รอมันทำงานสักครู่นะครับ พอมาถึงหน้าจอนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดปิดโปรแกรม แล้วถอดการ์ดนำกลับไปเสียบที่เครื่อง Trimui ของเราได้เลย จากนั้นก็กดเปิดเครื่องนะครับ ตอนเปิดครั้งแรกมันก็จะทำการ setup ก็จะใช้เวลานานนิดหนึ่งก็รอมันสักครู่นะครับ พอมาถึงหน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็เกือบพร้อมใช้งานแล้วแหละ แต่ว่ากด Start ก่อนนะครับ แล้วไปที่ System Setting ลงมาล่าสุดนะครับ ไปที่ Front End Developer Option แล้วก็เลือกเมนู Format a Disk ตรงไฟล์ System นะครับ เลือกเป็น exFAT แล้วก็กด Format Now คลิก Yes นะครับ จากนั้นกด B แล้วก็ไปที่ Quit เลือก Restart นะครับ คลิก Yes เพื่อยืนยัน เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ สามารถถอดการ์ดเพื่อนำไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เพื่อลงเกมได้เลย เป็นไงกันบ้างครับ ผมคิดว่าไม่ยากนะ เชื่อว่าเพื่อนๆจะทำตามกันได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ